The Truth เจาะลึกจริง
สวสมชายแสวงการจี้เจ้าหน้าที่รัฐเอาจริง เลิกอ่อนข้อให้ม็อบล้มเจ้า เลิกจับแล้วปล่อย ระเบิดสามย่านส่งสัญญาณความรุนแรงแล้ว จากกรณีเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มผู้ชุมนุมนัดรวมตัวกันที่สามย่านมิตรทาวน์ นำโดยนายกิตพิวัฒน์ศรีบุญเรือง หรือบอกอเอ็มปลดแอก รวมมวลชนกว่าร้อยคนมาประท้วงเรียกร้องให้ปล่อยตัวสองผู้ร่วมกิจกรรมเขียนป้ายผ้ายาว หนึ่งร้อยสิบสอง เมตร ที่จัดโดยกลุ่มกาดปลดแอกต่างๆ บริเวณเกาะพญาไทอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ก่อนถูกจับกุมตัวส่งไปยังกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งจังหวัดปทุมธานีนั้น ซึ่งต่อมาก็ได้เกิดเสียงคล้ายระเบิด บริเวณที่ชุมนุมม็อบปลดแอกย่านสามย่าน บริเวณหน้าปากซอยจุฬา สี่สิบสอง ถนนพญาไทผู้ชุมนุมและเจ้าหน้าที่ตำรวจต่างหนีตายกันกระเจิง ทำให้เกิดกระแสการวิพากษ์วิจารณ์ว่าในขณะนี้กลุ่มผู้ร่วมชุมนุมเริ่มก่อความรุนแรงมากขึ้น ซึ่งจะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนและได้รับอันตรายได้ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นต่อมาทางด้านนายอานนท์นำพาแกนนำคณะราษฎรได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวว่าสิ่งที่รัฐกลัวไม่ใช่ความรุนแรงเขากลัวเหตุผลนี่พูดครั้งสุดท้ายหวังว่าจะเข้าใจตรงกันซึ่งขณะนี้ตำรวจเตรียมออกหมายจับสองผู้ต้องสงสัยในการปาระเบิดใส่กลุ่มผู้ชุมนุมเบื้องต้นทราบว่าเป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์บนสะพานไทยญี่ปุ่นแล้วโยนโดยเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี และกองพิสูจน์หลักฐานทราบว่าเป็นระเบิดปิงปองที่มีความไวสูงและจุดติดก็เมื่อมีการขว้างปากระแทกซึ่งวัตถุระเบิดชนิดนี้จะพบมีการใช้ในกลุ่มนักเรียนอาชีวะหรือเด็กช่างในเหตุทะเลาะวิวาทสามารถทำให้เกิดอันตรายกับผู้อื่นได้เมื่อถูกอวัยวะสำคัญและหากอยู่ในระยะใกล้จุดเกิดเหตุอาจทำให้เสียชีวิตได้นอกจากนี้เหตุระเบิดที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ลักษณะคล้ายกับเหตุที่เกิดบริเวณรัชโยธินและกองสลากเก่าซึ่งตำรวจจะทำการสืบสวนต่อไป ล่าสุดทางด้านนายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาได้โพสต์ข้อความถึงกรณีของม็อบสามย่านที่มีการปาระเบิดทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่คนโดยระบุข้อความว่า ระเบิดสามย่านส่งสัญญาณความรุนแรงเริ่มแล้วเจ้าหน้าที่รัฐในกระบวนการยุติธรรมทุกระดับเลิกหน่อมแนมกับม็อบมุ้งมิ้งได้แล้วพอกันทีครับจับปล่อยจับปล่อยถูกว่าตามถูกผิดว่าตามผิดจับแล้วเร่งสรุปสำนวนส่งฟ้องในฐานะประธานตรวจสอบข้อเท็จจริงจากความรุนแรงทางการเมืองประสบการณ์บ่งบอกสัญญาณความรุนแรงอาจเริ่มแล้วถ้าผู้มีหน้าที่และอำนาจไม่จัดการปัญหาและบังคับใช้กฎหมายอย่างรวดเร็วตรงไปตรงมาสถานการณ์จะเริ่มบานปลายจากระเบิดปิงปองไปบอม เอ็ม ยี่สิบหก เอ็ม หกสิบเจ็ด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เอ็ม สิบหก เอ เค สี่สิบเจ็ด อาร์ พี จี ชายชุดดำ ดูจากคลิประเบิดชัดเจนครับว่ามีการยั่วยุโยนระเบิดปิงปองชนิดแสวงเครื่องใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจปราบจราจร
The Truth เจาะลึกจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย